มีเคสด่วนนะคะที่แอดมินเขาแทรกคิวในการปรึกษานะคะ และครูก้อยก็มองว่าเป็นเคสที่น่าสนใจนะคะ ก็เลย จะนำเคสนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังนะคะ คุณแม่ท่านนี้อายุ 38 ปีนะคะ ตอนนี้ก็คือบอกว่าเศร้ามากนะคะ แล้วก็ท้อมากเหมือนกับคิดว่าตัวเองจะมีลูกไม่ได้ หรือว่าจะพักแผนการมีลูกไปนะคะ คุณแม่ส่งข้อความมาหาครูก้อยบอกว่า วันนี้ไปหาคุณหมอมาค่ะ ปรึกษาเรื่องมีบุตรยาก พบว่ามดลูกโต คุณหมอแจ้งว่าถ้าจะทำเด็กหลอดแก้วนะคะ มีความเสี่ยงสูงที่จะหลุด ซึ่งหมอบอกว่าไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่เสียไปนะคะ หมอก็เลยแนะนำว่าลองกลับไปตัดสินใจดูก่อน ว่าจะเดินหน้าเรื่องลูกคือยังอยากจะมีลูกต่อไหม หรือว่าจะมารักษาเรื่องของมดลูกที่โตก่อนดี คุณแม่บอกว่าได้ยินแบบนั้นแล้วรู้สึกเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ สักพักน้ำตาก็ไหลซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว ดับฝันการมีลูกไปเลยค่ะ ทำยังไงดีคะ ตอนนี้คุณแม่ก็สั่ง วิตามินบำรุงโอวาออโปรตีน แล้วก็น้ำมะกรูดเพิ่งจะสั่งมาทาน แต่พอได้ยินแบบนี้รู้สึกเครียดมาก โอเค สำหรับคำถามนี้นะคะครูก็บอกเลยว่าจริงๆมันไม่ถึงขั้นที่เราจะต้องเครียดอย่างนั้น เข้าใจเลยค่ะว่าถ้าเราไม่ได้ฟังคลิปนี้ เราอาจจะรู้สึกว่าเราดับฝันไปเลย จากการที่เราได้รับคอมเมนต์ว่าให้ไปตัดสินใจมาก่อน อาจจะไม่คุ้มกับ การที่ทำเด็กหลอดแก้ว แยกประเด็นแบบนี้ค่ะ คุณแม่มีปัญหาเรื่องมดลูกโต ครูก้อยขอคาดเดานะคะว่าที่มันโตเพราะว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือว่าช็อกโกแลตซีสต์นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณแม่พิมพ์มาคือคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์หรือค่อยมารักษา คำว่ารักษาแสดงว่าต้องเป็นกลุ่มโรค มันหมายความว่ามันเลาะได้นะคะ มันเคลียร์ในเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เคลียร์เรื่องช็อกโกแลตซีสต์ตรงนี้ได้ แต่ถ้าตอนนี้เราอายุ 38 ปีแล้วเนี่ยนะคะ เรามานั่งเคลียร์ มานั่งโฟกัสอยู่ที่มดลูก นั่นคือวิธีการที่ผิดนะคะ ณ เวลานี้คุณแม่ต้องบำรุงไข่ก่อน ถ้าแม่อยากมีลูกเนี่ยแม่จะต้องทำในเรื่องของตัวอ่อนให้จบก่อนในวัย 38 ปี ซึ่งครูก็บอกเลยว่ามันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายของผู้หญิง 38 ที่จะทำ ICSI เก็บไข่ครั้งเดียวแล้วได้ตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่านเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอผลฮอร์โมนมาให้ครูก้อยดู 6 ตัว AMH บอกจำนวนไข่ตั้งต้นว่ายังมีไข่มากหรือไข่น้อยนะคะ 2 FSH ฮอร์โมนรังไข่เกิน 10 ไหมนะคะ เข้าสู่ภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัยไหม 3 เอสโตรเจน E2 นะคะ ตัวนี้คือดูว่าฮอร์โมนเพศหญิงลดลงเยอะหรือยัง ถ้าต่ำกว่า 20 แบบนี้แสดงว่ากำลังก้าวเข้าสู่รังไข่เสื่อมนะคะ 4 LH ดูการตกไข่นะคะ 5 TSH ก็คือไทรอยด์ มีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์ผิดปกติร่วมด้วยไหม เพราะว่ามันจะมีผลต่อคุณภาพไข่และก็การกระตุ้นไข่นะคะ 6 ก็คือฮอร์โมนโปรแลคติน PRL ดูว่าฮอร์โมนน้ำนมเนี่ยสูงไหม ถ้าคนที่มีฮอร์โมนน้ำนมสูงเนี่ยเวลากระตุ้นไข่ไปเนี่ยไข่มักจะไม่ตอบสนองแล้วก็ไม่ค่อยโตนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยตก เอาผลฮอร์โมนมาให้ครูก้อย6ตัวไปตรวจในช่วงมีประจำเดือนเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาวิเคราะห์กันว่าเราอาจจะต้องเก็บไข่กี่รอบจากผลฮอร์โมนนั้น พูดง่ายๆ คุณแม่จะต้องเก็บไข่ก่อน พอเก็บไข่คุณพ่อบำรุงสเปิร์ม คุณแม่บำรุงไข่ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ไปเก็บไข่ กระตุ้นไข่เก็บไข่ พอเก็บไข่เอาสเปิร์มของคุณพ่อมาเจาะปฏิสนธิกลายเป็นตัวอ่อน เลี้ยงตัวอ่อนนะคะ ไปจนถึงระยะ blastocyst คือระยะ Day 5 เมื่อได้ตัวอ่อน blastocyst Day 5 ให้ส่งคัดโครโมโซม ตั้งใจฟังนะคะ ส่งคัดโครโมโซมค่ะ ให้ได้ตัวอ่อนที่คัดโครโมโซมผ่านเนี่ยสักประมาณ 2 ตัวคือขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าเรากระตุ้นไข่ 1 ครั้งแล้วเราได้ตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่านสมมุติตัวเดียว แม่ก็ต้องบำรุงต่อแล้วก็กระตุ้นไข่ใหม่แล้วก็ให้ได้คัดโครโมโซมผ่านอีกสัก 1 ตัว คราวนี้การที่เราจะคัดโครโมโซมผ่าน 1 ตัวเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะต้องเริ่มต้นจากไข่ประมาณ 15 ใบถึง 20 ใบในวัยนี้นะคะ มันถึงจะสุดท้ายแล้วจะไปเหลือแบบคัดผ่านสัก 1 ตัว คราวนี้ครูก้อยไม่ทราบว่าจำนวนไข่ของแม่ตั้งต้นมีมากหรือมีน้อยอยู่ในภาวะรังไข่เสื่อมด้วยหรือไม่ แต่ว่าปัญหาที่มีตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของมดลูกโตอยู่แล้ว ซึ่งเราจะตะมันไว้ก่อน เราจะทำเรื่องไข่ก่อน ทำไมเราถึงตะในเรื่องของมดลูกเอาไว้ก่อน เพราะว่าไข่รอไม่ได้นะคะ ไข่เนี่ยมีคุณภาพที่ด้อยลงเสื่อมลงตามอายุของเพศหญิง ทั้งจำนวนและปริมาณนะคะ 35 ปีเป็นต้นไปจำนวนฟองไข่นะคะ และคุณภาพไข่ลดลงอย่างมาก รวมถึงโอกาสที่จะเจอตัวอ่อนผิดปกติทางโครโมโซมเนี่ยก็จะสูงไปตามอายุของฝ่ายหญิง เพราะฉะนั้นเราจะมาทำในสิ่งที่มันหายไปก่อนกับอายุของเราอะค่ะ ถ้าเรามาทำเรื่องมดลูก มดลูกมันยังไม่หายนะคะ มดลูกมันก็ยังอยู่กับเราอยู่นั่นค่ะ แต่ไข่เนี่ยจะหาย รังไข่แล้วก็จะเสื่อม เรามากระตุ้นไข่เก็บไข่จนกระทั่งได้ตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่าน2ตัว freeze ไว้เลยค่ะ ตัวอ่อน freeze ได้ 5 ปีค่ะ แม่มีเวลาเคลียร์มดลูก 5 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่จะเคลียร์มดลูก จะผ่าตัดมดลูก จะเลาะมดลูกอย่างไรก็ตามเราได้ลูกแล้ว ลูกในที่นี้คือ genetic ของเราอะค่ะ ที่มีโครโมโซมมี DNA ของเราและของสามีเรา เป็นตัวอ่อนที่ freeze เอาไว้แล้ว ผ่านการคัดโครโมโซมแล้วอย่างน้อย2ตัว ทำไมถึงต้องอย่างน้อย2ตัว ตัวเดียวเราไม่มั่นใจค่ะ เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องมดลูก บางทีตัวอ่อนของเราผ่านนั่นแหละ แต่ว่ามดลูกเราไม่ผ่านก็อาจจะฝังไม่ติด เราทำตัวอ่อนไว้ก่อน2ตัว สมมุติว่ามดลูกของเราเนี่ยมันเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ แล้วมดลูกมันโตมากเนี่ย มันรุนแรงถึงขั้นว่าถ้าเลาะมากๆ แล้วอาจจะทำให้มดลูกทะลุเนี่ย บางทีเราก็อาจจะพิจารณาเป็นการอุ้มบุญได้ ซึ่งแม่ๆในเพจก็มีหลายเคสที่สามารถที่จะอุ้มบุญสำเร็จเขาก็มาปรึกษาครูก้อยเรื่องอุ้มบุญ ซึ่งมันก็อาจจะมีในเรื่องของการเตรียมในเรื่องของกฎหมาย การเตรียมในเรื่องของการหาหญิงอุ้มบุญ แต่อย่างไรก็ตามอุ้มบุญก็เหมือนกับว่ายืมเช่าคอนโดเขาอยู่ แต่สุดท้ายคือลูกเรานะคะ ถ้าเราทำในเรื่องไข่ ทำในเรื่องสเปิร์ม ทำในเรื่องตัวอ่อนจบเรียบร้อยแล้ว อุ้มบุญก็เหมือนเราเช่าบ้านเขาอยู่นะคะ เราก็ให้ผู้หญิงอื่นอุ้มบุญให้เราค่ะ ลูกที่คลอดออกมาก็เป็นลูกเรา เพราะฉะนั้นนี่คือกรณีที่แบบแย่ที่สุดก็คือตั้งครรภ์เองไม่ได้โดยมดลูกของเรา เราก็ยังสามารถอุ้มบุญได้ แต่ถ้าตอนนี้แม่มาเครียดหรือว่ามาโฟกัสอยู่ที่การจัดการเรื่องรักษามดลูก อายุแม่ก็จะรันไป ทีนี้แหละไข่ของแม่เนี่ยอาจจะไม่ได้คุณภาพ อาจจะไม่ได้ตัวอ่อน ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ตัวอ่อนเลยจบ เราไม่มีลูกของเรานะคะ ต่อให้เราไปหามดลูกคนอื่นมาได้ แต่ว่าเราไม่มีลูกของเรานะคะ คราวนี้ประเด็นสำคัญคือต้องโฟกัสที่ไข่ก่อน ณวันนี้ไม่ต้องซีเรียสค่ะบำรุงไข่ 3 เดือน ผู้ชายบำรุงสเปิร์ม 3 เดือน ไปเก็บไข่ไปทำให้ได้ตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่าน freeze เอาไว้จากนั้นมาเคลียร์มดลูกเคลียร์ได้เราก็ใส่เองเคลียร์ไม่ได้ก็หาหญิงอุ้มบุญนี่คือทางออกของคุณแม่ค่ะ สู้ๆนะคะ ไม่ได้หมดทางออกค่ะ